รอสิบนี่แหละค่ะเอารอสิบนี่แหละ ท่านทำอะไรให้บ้าง
หนูไม่เคยได้ยินข่าวที่
ที่เขาด่ากันนี่ไงวัคซีน ท่านให้เงินไปทำโรงงานวัคซีนเท่าไหร่ แล้วรถตรวจโควิดนี่เท่าไหร่
มันไม่ได้จำเป็นต้อง เอามารวมไปทั้งหมด อันนี้คือการกวาดแบบครอบจักรวาลเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาทำให้ดูว่างบประมาณเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยดูเยอะ นี่คือการตีโป่งและเป็นการโกหก
นะครับในเรื่องนี้นะเรื่องของการยุยงปลุกปั่น นะครับในเรื่องของภาษีกูนะฮะเงินพระมหากษัตริย์ไปทำอะไรความจริงก็ปรากฏนะ ประการแรกทรัพย์สินที่ว่าไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของประชาชนเป็นทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินของราชวงศ์จักรีแต่ข้าราษฎรยึดของพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดเป็นต้นมาแล้วไปปกครองบริหารบางส่วนก็แบ่งสรรปันส่วนไปเองนะครับให้กับญาติพี่น้องบางส่วนก็เอาไปทิ้งส่วนใหญ่ก็ไปทิ้งไว้ โดยให้สัใต้สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนดูแลใช้ชื่อว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ต่อมานะครับสภาผู้แทนเนี่ยได้มีการโหวตแล้วนำทรัพย์สินดังกล่าวคืนให้กับพระมหากษัตริย์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจที่เป็นคำพูดคำโกหก นะฮะของกลุ่มขบวนการที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์มีเรื่องราวมีบทความมีคลิปมีเอกสารออกมาอ้างเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์จนทำให้เด็กและเยาวชน คนรุ่นใหม่ที่ไม่ประสาทางการเมือง นะครับเข้าใจว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นใช้งบประมาณสูงผมขออนุญาตนำคลิปของดร.อานนท์นะฮะมาเล่าให้ฟังกันยาวๆนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันครับ
ของของสถาบัน
ค่ะ
อยากให้ท่านแบ่งงบมาให้ประชาชนได้ไหมคือว่า
อือฮึ
ถึง หนูหนูขอพาดพิงถึงคนรอเก้านะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
หนูถึงรอเก้าเขาจะ พัฒนาแล้วแต่ว่าบางบางที่ ยังยังไม่ยังไม่ได้รับการพัฒนา
ค่ะ
อย่างบ้านหนูก็ยังถนนหนทางก็ยังไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึง
อือฮึ บ้านหนูอยู่ตรงอำเภออะไรไฟฟ้าไม่มีเหรอคะ
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงเพื่อนเพื่อนหนูอะค่ะ
ที่ไหนอะคะหนูพูดได้เลย
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่อำเภออะไรตำบลอะไร
หนูก็หนูก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ลงรายละเอียดไม่ได้ถามรายละเอียด
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าหนูก็อยากจะให้เขาอะแบ่งงบของสถาบันอะมาให้ประชาชนบ้าง
โอเคหนูรู้ไหมว่าพระเจ้าอยู่หัวทำอะไรให้กับประเทศไทยมั่ง หนูสิหนูเสพข่าวฝ่ายเดียว
หนูเห็นแต่รเก้า
ไม่รอสิบนี่แหละค่ะเอารอสิบนี่แหละ ท่านทำอะไรให้บ้าง
หนูไม่เคยได้ยินข่าวที่
ที่เขาด่ากันนี่ไงวัคซีน ท่านให้เงินไปทำโรงงานวัคซีนเท่าไหร่ แล้วรถตรวจโควิดนี่เท่าไหร่ เยอะอ่ะหนูต้องลองไปหาดูนะลูกว่าเอ่อพระองค์อ่ะทำอะไรให้กับประเทศชาติได้บ้าง ท่านเป็นคนที่ไม่ชอบประชาสัมพันธ์
ถ้าเป็นของหน่วยราชการในพระองค์จริงๆแค่ เจ็ดพัน ล้านทำไมงอกขึ้นมาเป็น สองหมื่นเก้าพัน ล้านเราต้องสงสัยแล้วแปลว่าคุณต้องไปกวาดอะไรมาเยอะแยะเลยเพื่อจะทำให้กราฟแท่งนี้ ซึ่งจริงๆมันแบนแต่แต่เนี่ยดูเยอะแล้วคุณก็เปรียบเทียบแต่อันเตี้ยๆอยากให้ประชาชนเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เรียกว่าความสามารถทางด้านข้อมูลหรือความแตกฉานด้านข้อมูล Data Literacy มีความคิดวิจารณญาณก่อนจะเชื่อลองมาดูกราฟถัดไปเขาบอกปีหกสามนะมีงบสถาบันเนี่ย สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ล้าน ผมก็เริ่มงงกราฟแรกบอกว่ามี สองหมื่นเก้าพัน พอมาเป็นแผนภูมิวงกลม กลายเป็น สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ล้านทำไมมันไม่สอดคล้องกันขอมาดูในรายละเอียดนะว่ารายจ่ายโดยตรงเนี่ยเป็นรายจ่ายโดยตรงจริงหรือเปล่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านเนี่ยเป็นรายจ่ายโดยอ้อมอีกหมื่นล้านนะบอกว่าเป็นโครงการพระราชดำริโครงการที่เป็นไปในลักษณะเทิดพระเกียรติโครงการประชาสัมพันธ์ที่ใช้ชื่อเกี่ยวเนื่องคุณเล่นกวาดมาหมดเลยนี่หว่ามันเป็นการกวาดขยะเข้าใต้พรมเหมือนกับรูปที่ดาเรลฮัฟเอามาให้คุณดูคุณกวาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเข้ามารวมกันแล้วเรียกมันว่าสถิติผมเริ่มตังหงิดใจละเดี๋ยวนะงบพิทักษ์สถาบัน ผมมั่นใจว่าในสำนักพระราชวังเนี่ยหรือว่าหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ไม่มีคำว่างบพิทักษ์สถาบันแน่โครงการพระราชดำรินี่ผมเริ่มเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเขื่อนขุนด่านปราการชนที่นครนายกเนี่ยเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าแน่สร้างเสร็จแล้วโดยกรมชลประทานใครได้ประโยชน์ ประชาชนใครเป็นคนดูแลรักษากรมชลประทาน งบบำรุงรักษาเขื่อนขุนด่านปราการชนนี่น่าจะเป็นหลายร้อยล้าน มันเป็นงบประมาณ ของพระเจ้าอยู่หัว หรือมันเป็นงบประมาณของกรมชลประทานคิดดูดีๆสิ มันเป็นหน้าที่ของหน่วยราชการไม่ใช่เหรองานเนี่ยโครงการพระราชดำริเนี่ยนะครับในรัชกาลที่เก้ามีอยู่ สี่พัน กว่าโครงการเนี่ยสำนักงานกปรเนี่ยพยายามผลักดันให้โครงการพระราชดำริเนี่ยมันเป็นงานของราชการหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวท่านไปทรงงานจนสำเร็จแล้วแล้วมันก็เป็นประโยชน์กับประชาชนถ้าหน่วยราชการผลักดันเองได้พระเจ้าอยู่หัวต้องทรงไปเหนื่อยสร้าง คุมให้เกิดเขื่อนเขื่อนขุนด่านปราการชนไหมก็ไม่จำเป็นอันนี้มันก็เริ่มเป็นการสอดไส้ใส่ผิดประเภทแล้วเพื่อตีโป่งให้งบเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ดูใหญ่โตมโหระทึกมากขึ้นนะครับไอ้ร้ายสุดคือคำว่าเทิดพระเกียรติครับคำว่าเทิดพระเกียรติเนี่ยเอางบทุกอันที่มีเทิดพระเกียรติผมนึกภาพออกเลยครับตีเส้นบนถนนเทิดพระเกียรติก็ทำได้ทาสีรั้วหน่วยราชการก็เทิดพระเกียรติได้ปลูกต้นไม้ก็เทิดพระเกียรติได้อาคารเทิดพระเกียรติมีอยู่เต็มประเทศไทยเป็นอาคารของหน่วยราชการทั้งหมด ข้าราชการเนี่ยชอบไปติดป้ายคำว่าเทิดพระเกียรติเพราะอะไร เวลาของงบแล้วของบสำนักงบประมาณจะผ่านง่ายสำนักงบประมาณไม่อยากตัดก็เป็นทริคในการที่ข้าราชการจะได้งบมาง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเพราะงบเนี่ยเราไปดูในรายละเอียดอ๋อตายแล้วเขากวาดอะไรก็ไม่รู้ที่พระเจ้าอยู่หัวท่านไม่ได้ทรงรู้เรื่องเลยมันไม่ได้เป็นงานของท่านด้วยซ้ำมันเป็นงานที่หน่วยราชการต้องทำผมยกตัวอย่างนะครับโรงพยาบาลในกรุงเทพเนี่ย แทบจะทุกโรงพยาบาลแหละเวลาสร้างจะซื้อเครื่องมืออะไรเนี่ยนะครับทำได้สำเร็จซื้ออุปกรณ์ช่วยชีวิตคนได้เยอะๆทำตึกได้สำเร็จวิธีที่ง่ายที่สุดคืออะไรครับขอพระบรมราชานุเคราะห์ใช่ไหมฮะให้พระเจ้าอยู่หัวให้พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยทรงทรงช่วยโครงการนี้เอาพระนามมาเป็นโครงการเทิดพระเกียรติก็ทำให้ได้เงินง่ายขึ้นเพราะว่าประชาชนมีความศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์จาก bar chart นะมาเป็น pie chart นะแล้วก็มาทำเป็นตารางทีนี้โป๊ะแตกเลยหน่วยราชการในพระองค์นะ เจ็ดพันหกร้อย ล้านเป็นอย่างที่ผมบอกไหม แล้วที่เหลือเป็นอะไรบ้างงบกลางนะครับ การเสด็จพระราชดำเนินและต้อนรับประมุขต่างประเทศ หนึ่งพัน ล้าน เป็นงานของใคร ดูดีๆเจริญพระราชมัยตรีเป็นงานของใครรัฐบาลกับกระทรวงต่างประเทศใช่ไหม งบนี้ต้องมีไหมต้องมี พระเจ้าอยู่หัวทรงหน้าทำหน้าที่อะไรครับพระบรมวงศานุวงศ์ทำหน้าที่ราชทูตพิเศษถูกไหมครับกรมสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยเสด็จจีนแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ท่านจะขออะไรจีนเนี่ยจีนเกรงพระทัยมากเพราะคนจีนเนี่ยรักมากแล้วท่านได้รับการถวายรางวัล ที่เรียกว่ารางวัลมิตรที่ดีเยี่ยมของจีนรัฐบาลกับกระทรวงต่างประเทศของไทยเนี่ยนะครับมีพระองค์ท่านมาเป็นคนช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศดีขึ้นนะแล้วถามว่าการต้อนรับประมุขต่างประเทศเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไหมก็เป็นกระทรวงมหาดไทยนะครับมีงบพระราชฐานมั่นคงสวยงามสมพระเกียรติ พระราชฐานทั่วประเทศเนี่ยหลายที่เป็นส่วนราชการนะครับนะก็จำเป็นต้อง maintenance นะครับนะแต่ไม่ได้เป็นบ้านส่วนตัวหรอกการถวายความปลอดภัยเป็นหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมอยู่แล้วครับเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นงบประมาณที่ทำตามหน้าที่ของราชการมันไม่ได้จำเป็นต้อง เอามารวมไปทั้งหมดอันนี้คือการกวาดแบบครอบจักรวาลเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาทำให้ดูว่างบประมาณเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยดูเยอะนี่คือการตีโป่งและเป็นการโกหกอันเนี้ยชัดที่สุดเลยครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยห้าร้อยห้าล้านสสพรรคอนาคตใหม่ก็ขอเป็นงบที่ราชการต้องทำอยู่แล้วอ่ะก็ราชการเป็นคนขอนะส่วนที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะฮะ ก็เลยมาแตกให้ดู เป็นส่วนราชการในพระองค์เนี่ย เจ็ดพันหกร้อย ล้านแต่เป็นหน่วยอื่นเนี่ยเยอะแต่หน่วยอื่นที่ว่านั่นก็คือ เรื่องของการรักษาความปลอดภัยงบโดยอ้อมนี่ยิ่งไม่เกี่ยวเลยไอ้ประเภทโครงการพระราชดำริกับโครงการเทิดพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติทั้งหลายเอาไปแปะชื่อเพื่อขอเงินสร้างตึกเอาไปแปะชื่อเพื่อขอเงินสร้างถนน พระองค์ท่านถูกแอบอ้างอ่ะ นะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวอีกนี่คือของปีหกสี่แบบเดียวกันเลยทำกราฟเป็นพายชาร์ตดูน่าเชื่อถือ แต่พอมาแจงรายละเอียดข้างในแล้วเอาอะไรกวาดมารวมกันทั้งหมดก็ไม่ทราบแหละอันนี้เขา เอามาลากให้ดูว่าโอ้ งบเพิ่มขึ้นนะประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนราชการในพระองค์จาก เจ็ดพันหกร้อย ล้านในปี สองห้าหกสาม มาเป็น แปดพันเก้าร้อย ล้านนะครับก็ตกประมาณ สิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่างบส่วนราชการในพระองค์เนี่ยเป็นงบค่าจ้างเงินเดือนไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วงบค่าจ้างเงินเดือนเนี่ยอย่างพนักงานมหาลัยของผมเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นปีละหกเงินเดือนน่ะต้องเพิ่มครับ นะยังไงก็ต้องเพิ่มเฉลี่ยประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นที่เพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยแล้วคุณเอามาเทียบกับงบที่มันเป็นค่าใช้จ่ายเช่นงบกลางเนี่ยนะครับเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยกำหนดไว้ flat rate ไม่เพิ่ม แน่นอนสิมันเป็นงบเสด็จมันไม่ใช่เงินเดือนมันไม่ต้องเพิ่มคุณเอาของที่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้มาเปรียบเทียบกันคืออันนึงมันไม่ขึ้นอีกอันนึงมันต้องขึ้นโดยธรรมชาติทำให้คนบอกโอ้โหใช้เงินเปลืองขึ้นมากเลยเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การโกหกด้วยสถิติเนี่ยมันแนบเนียนคนเราดูกราฟเฉยๆเนี่ยนะครับเชื่อไม่ได้มีกราฟแท่งอันนึงนะครับมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่าเวลาย่ำรุ่งนะครับเอา ภาษีของประเทศประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยนะเทียบเคียงกันนะครับซึ่งเทียบกันไม่ได้หรอกอันนึงก็คือแกนข้างซ้ายเนี่ยฮะงบประมาณสถาบันกษัตริย์จากภาษีประชาชนเปรียบเทียบหลายประเทศก็มีญี่ปุ่นมีสหราชอาณาจักรมีสเปนมีเนเธอร์แลนด์มีสวีเดนมีเบลเยียมมีไทยที่ทำเนี่ยนะครับ เรายังไม่รู้เลยว่า ไอ้กราฟเนี่ยรวมงบประมาณอะไรบ้างเว็บไซต์นี้ไม่ได้บอกว่าเอาเงินอะไรมาเฉพาะหน่วยราชการในพระองค์สามหน่วยงานคือสำนักพระราชวังสำนักองคมนตรีและนทปพรอหรือไปรวมทุกงบของทุกกระทรวงทบวงกรมที่มีคำว่าเฉลิมพระเกียรติไหมที่มีคำว่าพระราชดำริไหมไปรวมทุกอย่างมากองด้วยกันหรือเปล่าเราไม่รู้กราฟนี่ไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับเราเปรียบเทียบ ประเทศญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรสเปนเนเธอร์แลนด์สวีเดนเบลเยียมประเทศทั้งหมดนี้เป็นประเทศที่เจริญแล้วก็คือเป็นประเทศพัฒนาแล้วในขณะที่ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา คุณเอาประเทศที่อยู่บนฐานเศรษฐกิจโครงสร้างเศรษฐกิจคนละอย่างกันเลยเนี่ยมาเทียบกันบนรูปเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากนะเพราะว่าคุณกำลังเปรียบเทียบกล้วยกับแอปเปิล มันเทียบกันไม่ได้เสร็จแล้วก็ ตีโป่งให้มันน่าตกใจนะครับโดยการใช้สเกลที่ประหลาดนิดนึงนะครับดูดีๆนะฮะข้างซ้ายเนี่ยคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข้างนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินปกติสเกลเปอร์เซ็นต์เนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับศูนย์ถึงร้อย แต่อันนี้เป็นการตีโป่งเป็นศูนย์ถึงหนึ่งแล้วโกหกแล้วคนที่ดูไม่เป็นจะตกใจว่าโอ้ของประเทศไทยเนี่ยจุดเก้าสองนะจุดสอง สามนะในขณะที่ของญี่ปุ่นเนี่ยจุด ศูนย์ศูนย์เก้านะแต่ทั้งหมดมันก็ไม่ได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคือมันน้อยหมดแหละ แต่มันเป็นการบิดเบือนสเกลของรูปให้มันดูใหญ่เห็นไหมฮะว่าความรู้สถิติเนี่ยทำให้เราไม่ถูกหลอก ดูสเกลสิ ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น ยู เอส ดอลลาร์เป็นล้าน คุณเอาสเกลเปอร์เซ็นต์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์เป็นล้าน แล้วคุณ อ่าอะไรฮะเรียกก็ถ่างออกมา ให้มันดูห่างกันถูกไหม ถ้าถามว่า เทียบกับ จี ดี พี เนี่ย ทุกอันมันจะกดเรียบแบนแต่เลยถูกป่ะแต่นี่คุณโกหกอ่ะมันต้องเป็นศูนย์ถึงร้อยครับสรุปเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยนะครับพวกคุณถูกโกหกกันมาเยอะแยะเลย เพราะว่าคนเหล่านี้รู้สถิติแต่ใช้สถิติอย่างไม่มีจริยธรรม แล้วก็โกหกด้วยสถิติให้คุณคนเข้าใจผิดว่าพระเจ้าแผ่นดินใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายทำให้ประชาชนเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองโกหกที่สุดในโลกมีอยู่สามอย่างการโกหก lies โคตรโกหก damn lies และสถิติ นะผู้บริโภคสถิติ ต้อง มีความรู้เท่าทันข้อมูล ต้องรู้จักตั้งคำถามว่าข้อมูลมาจากไหนประกอบด้วยอะไรบ้างผมสอนนักศึกษาที่นิด้านะครับ เรื่องการโกหกด้วยสถิติเนี่ย ผมไม่ได้สอนให้เด็กไปโกหกแต่ผมสอนเด็กให้มีความคิดวิจารณญาณหรือว่า critical thinking จะได้ดูแล้วรู้เท่าทันว่าการโกหกด้วยสถิตินั้นทำได้อย่างไรทุกคนจงมีสติและมีปัญญาในการอ่านกราฟและดูค่าสถิติอย่าถูกใครหลอกครับขอบพระคุณครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์ดร.อานนท์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยนิด้าสอนเรื่องสถิติได้นำเรื่องราวเหตุการณ์มาร้อยเรียง นะครับให้พวกเราได้เห็นและให้พวกเราได้ทราบได้เข้าใจลึกขึ้นก่อนหน้านี้มีเด็กจำได้ไหมครับ ไปดูหมิ่นเหยียดหยามคุณป้าท่านหนึ่งแล้วก็ไปอาฆาตมาตร้ายสถาบันคุณป้าเขาแจ้งความคดี นะครับต่อมาก็ขอโทษแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไม งบประมาณของสถาบันพระมหากษัตริย์จึงใช้มากมายขนาดนี้ นะฮะก็มาจากสื่อประเภทนี้ที่ดร.อานนท์อธิบาย นะสุดท้ายก็มีการเปิดเผยความจริงว่ามันไม่ใช่ นะฮะไม่ใช่อย่างที่พวกเขาเข้าใจวันนี้คำพูดของดร.อานนท์คงเป็นคำตอบว่าเป็นอาจารย์สอนเรื่องสถิติเขาแม่นนะดร.อานนท์เขาเก่งสอนเรื่องสถิติอธิบายเรื่องของสถิติ แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ชัดเจนขึ้น งานสังเคราะห์เมื่อก่อนนี้เรียกว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ปัจจุบันเรียกว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เพราะว่าเป็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบเป็นเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย เป็นทรัพย์สินของใครเป็นทรัพย์สินของประชาชนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ย้ำอีกครั้งฮะเป็นทรัพย์สินของราชวงศ์จักรีและปัจจุบันมีกฎหมายนะครับ โอนย้ายผ่านสภาผู้แทนราษฎรนะครับโอนย้ายไปเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไปเรียบร้อย ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ใครเป็นคนตัดสินใจนะครับพระมหากษัตริย์เป็นคนตัดสินใจมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดคำพูดวาจาภาษาว่าภาษีกูพระมหากษัตริย์เอาไปทำอะไร เป็นคำพูดวาจาเป็นวาทกรรมเชิงการต่อต้านโดยใช้หลักปลูกฝังทางความคิดดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และพระยุรญาติจงเป็นที่มาของการถูกดำเนินคดีของผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองมากกว่า ยี่สิบสอง คนนะฮะตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด คนอยู่ในคุกที่เหลือกำลังถูกแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติม นะครับเจี๊ยบนะฮะสสก็ดูหมิ่นดูหมิ่นนายกรัฐมนตรีก็โดนนายกรัฐมนตรีแจ้งความคดีก็อ้างว่ามีเอกสิทธิ์นะเอกสิทธิ์มันสิ้นสุดหลังจากที่สภาผิดหมดเอกสิทธิ์ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายว่ากันเป็นไปตามกระบวนการเอกสิทธิ์ที่ว่าไม่ได้อยู่ในสภาถ้าพูดความจริงก็อยู่ต่อพูดไม่จริงนะหมดสภาปุ๊บก็สุกส่งตัวไปดำเนินคดีนะครับตามกฎหมายซึ่งระเบียบของสภาผู้แทนราษฎรได้เขียนไว้นะท่านไกรสรตันติพงศ์เล่าให้ฟังว่าท่านเป็นประธานร่างเรื่องนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมานะครับก็ร่างกฎหมายฉบับนี้เรื่องของสภาผู้แทนราษฎร นะครับและก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันในเรื่องเอกสิทธิ์คุ้มครองสสนะฮะคุ้มครองเอกสิทธิ์ตรงไหนคุ้มครองในกรณีที่มีการเปิดประชุมสภาและไม่ส่งตัวสสไปดำเนินคดีขณะที่มีการประชุมสภาเท่านั้นถ้าสสกระทำความผิดอื่นใดนะครับ ในไม่ว่าจะเป็นกรณีใดถูกดำเนินคดีได้หมดยกเว้นแต่ปิดประชุมสภาแล้วถูกดำเนินส่งส่งไปดำเนินคดีสิ่งที่เจี๊ยบพูดอ่ะไม่ถูกอ่ะนะฮะไม่ถูกอ่ะนั่นหมายความว่า เวลานะครับ ปิดการประชุมปุ๊บก็ต้องถูกดำเนินคดีนี่ก็เลยถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นการร้องทุกข์แบบไหนเป็นการร้องทุกข์ในฐานของดูหมิ่น นะครับดูหมิ่นกับมาตราหนึ่งหนึ่งหกอะไรที่เขาว่ากันไปมาตราหนึ่งหนึ่งหก ยุยงปลุกปั่นแล้วก็เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งแล้วแต่พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อกล่าวหานะครับถามว่าเป็นเอกสิทธิ์ไหมอันนี้ไม่ใช่เอกสิทธิ์นะมันหมดเอกสิทธิ์หลังจากปิดประชุมสภาไปเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไง นะครับในเรื่องนี้นะเรื่องของการยุยงปลุกปั่น นะครับในเรื่องของภาษีกูนะฮะเงินพระมหากษัตริย์ไปทำอะไรความจริงก็ปรากฏนะ ประการแรกทรัพย์สินที่ว่าไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของประชาชนเป็นทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินของราชวงศ์จักรีแต่ข้าราษฎรยึดของพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดเป็นต้นมาแล้วไปปกครองบริหารบางส่วนก็แบ่งสรรปันส่วนไปเองนะครับให้กับญาติพี่น้องบางส่วนก็เอาไปทิ้งส่วนใหญ่ก็ไปทิ้งไว้ โดยให้สัใต้สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนดูแลใช้ชื่อว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ต่อมานะครับสภาผู้แทนเนี่ยได้มีการโหวตแล้วนำทรัพย์สินดังกล่าวคืนให้กับพระมหากษัตริย์พอคืนให้กับพระมหากษัตริย์จบนะก็เป็นของพระมหากษัตริย์และตอนนี้ม็อบก็มาเรียกร้องบอกว่านี่เป็นภาษีของพวกเราไม่ใช่ภาษีของพวกเราส่วนเรื่อง นะครับเรื่องของวังเรื่องภาษีของวังเนี่ยนะครับที่เอาไปใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเงินเดือนข้าราชการเนี่ยเพราะว่ามีการย้ายหน่วยทหารไปขึ้นตรงกับสำนักพระราชวังนะครับ เจ้าที่ของสำนักพระราชวังก็กินเงินเดือนด้วยเหมือนกันนะ พวกนี้ก็จะพยายามยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็พยายามใช้คำพูดวาจาภาษายุยงปลุกปั่นนะครับทำให้ดูหมิ่นเหยียดหยามแล้วก็อาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์การออกมาชี้แจงของดร.อานนท์อธิบายแบบนี้คงทำให้คนไทยหูตาสว่างมากขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชา คว้าเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จะเทิดไว้ด้วยชีวิต คือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสน์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจ เราทั้งพ้องจะปกไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ขอพระองค์จงทรง พระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จะประสบนิกรทั่วทั้งลา นี่คือคำสัญญา จากคนกล้า ของแผ่นดิน
<laughs>